เอาแม่แซ่บบ่
แซ่บโอ้ยแซ่บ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 
แซ่บดีเนาะ
สอง
โอ้ยวันนี้ปลาเราทำปลานึ่ง
วิดีโอแล้วนะวิดีโอแล้วนะ
โอเค
มะนาวตั้งสามตัว
เดี๋ยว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 หมดเลย
ไม่อย่าง
เอาหนึ่งสองอึ๊บ
วันนี้เราทำปลานึ่งมะนาวสามตัว
เดี๋ยวเอามุมนี้
ไอ้กองเต่ามีบอกกองเต่า
จ้าเลิศเลิศ ดูสิ
ปลาอะไรจ๊ะเนี่ยทำไมมีแต่จานใหญ่
ตัวใหญ่ๆ
ๆจัง
ปลานึ่งมะนาวค่ะ
ปลานึ่งมะนาวจ้า
โอ้โห
อ่ะ ใส่น้ำจิ้มเลยนะคะ
ฝีมือเชฟ
อยู่ในเชฟ
เออ
ทุกคนดูน้ำจิ้มค่ะ
แซมเหมือนเดิมจ้า
เชฟแซม เชฟอุงอิงนะจ๊ะ ปลานึ่งมะนาวจ้ะ
อลังมาก ต้มหน่อไม้ก็มีค่ะ
ต้มหน่อไม้สดก็มีนะ
ตำบักหุ่งก็กำลังจะเริ่มตำนะ
เออ
กำลังจะเป็นเมนู
คะ
ข้าวข้าวมีกล่องเดียวค่ะ
ส้มตำนะ
ข้าวมีกล่องเดียวค่ะ
กินแค่นั้นแหละ
กินกับจ้ะ
กินกับ
เราไม่เน้นข้าวจ้ะเราเน้นกลับ
เออเน้น
เน้นกลับ
เราเน้นกลับค่ะ
กลับ
จ้าข้าวเราไม่เท่าไหร่กลับ
น้ำ
เออ
ต้องมาที่หนึ่ง
จิ้มเราทำเป็นแบบ
อลังมากเลย
กินป้าด
อร่อยดี
อืม
เด้อครับกินข้าวบัด
ยาย อร่อยไหมยาย
อร่อย
อืมเอาใหม่ไหม
แม่ซิมึงดูแม่แซ่บบ่
อร่อยมาก
แซ่บ
แซ่บไปพี่อู
เป็นหยังก็แม่ว่ามื้อนี้กินข้าวแซ่บบัดติ
หลายคน
มา
โอ้ยเดี๋ยว
มื้อนี้กินข้าวแซ่บแซ่บว่าซั่นอีแม่ว่า
กินเสมอเลย จะอยู่หอดมือเมียมันต้องไปนอนอยู่เนาะ
ปลาหวานนี่เนาะปลาเนาะ
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อบัดนี้
หน่อไม้สดเด้อพี่หน่อไม้
นี่อะไรกัน ไหนขอดูหน่อไม้สดหน่อย
หน่อไม้สดสดๆมีแต่หน่องาม
ที่แบบว่า
ป้าไปเอามามื้อนี้
เอาอยู่อันนี้เด้ออยู่ตีนผู้สวนเจ้าของ
อ๋อ สวนเจ้าของอืม
อืมสวนเฮาอันปลูกไว้อยู่ตีนผู้
โอ้
ตีนพูด
นอหัวนออะไร
เอามา แนะนำดูมีอย่างแน่แนวกินเอาว่ากันน่ะ
มีอันปลานึ่งมะนาว
จ้าเป็นบักเสีย
โคตรอร่อย แล้วก็ส้มตำไอ้ปลูปลาร้า
ส้มตำ
มีปลาร้าแล้วก็หน่อไม้
แซ่บ แล้วก็มีหน่อไม้ต้มสด
คือบ่เห็นหน่อไม้ดองบ่บ่ใส่
อืม
แค่นี้ก็
มาใหม่
work แล้วก็มีน้ำ
แล้วก็มี น้ำชา
น้ำชาเหลือง
เออ น้ำชามีฟอง
น้ำชามีฟอง
เจ๊พร พี่นันเชฟแซมป้า
ว่าไงคะ
ใส่หน่อยบอก
จงยายหลัด
จ้า
แม่ยายบัลลี แล้วก็ตากล้องอุ๋งอิงมาค่ะ
เออ
ทุกคนกินข้าวด้วยกันค่ะ
องอิงมาถ่ายเร็ว องอิงมานั่งจะถ่ายให้
เออกินเขากันเด้อ
นะคะ นี่ค่ะ
จับ
อ่ะอีปาถือ อันเนี้ยเปลี่ยนมือตากล้องอาถ่ายไปเลยค่ะเดี๋ยวตัด
เออ อร่อยเด้อกินข้าวนำกันต้มหน่อไม้สด
มาชน ชนเจ๊พร
ชนจ้า
ชนชนชน
ชน
ชนชนชน
ระยองอย่างอเมริกานี่
ชน
ชน ชน รวยค่ะรวยรวยไปไปหายายเถานะเออ
รวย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  โอ้ย แม่ส่วนมากินข้าวน้ำจะเป็นเป็นบุญ มากินน้ำลูกน้ำหลานได้อยู่น้ำลูกน้ำหลาน
แซ่บครับ ปลาปลาหวานมากเลย
เมนูนี้สุดยอดมากค่ะ
ก็อยู่มันขวนยืนทั้งแม่ยายหลัดทั้งแม่ส่วน
ปลาอร่อยมาก
เอาบอกตั้งเบิ่งบ่
เออเบิงเบิดลูกหลานเห็นเบิดทุกภาคส่วน
ซูมดูซูมดูหน่อยอีป๋าซูมดูหน่อย ซูมดูสิคะ
ซูมดูหน่อย
อ่าซูมดูปลา
ดูปลาตัวใหญ่เบิ่งแม่ส่วนแล้วกินแล้วแสบ
นี่ดูปลาค่ะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
ตัวเบลอเลยพุ่นน่ะแสบหลาย
อือ แหมทำคลิปยาวให้พี่น้องดูเลยวันนี้อือ
อืมแม่ส่วนเราก็กินเขาได้หลายแล้วแสบ
นั่งนั่งบริกินเขา
อือหือ
ไม่ได้
ดื้อไป
กินเป็นตาแซ่บเนี่ยเจพอนคุยตะมุงกันน่ะ
กินเป็นตาแสบให้
เจ้ามัน
คุยตะมุงคุยตะมุงทั้งพี่
เฮ้ยแต่มึงทั้งพี่ก็กินเป็นตาแสบเด้อมุมพี่คุณเก็บเพราะแล้วกิน โอ้ยจะมันกินอร่อยอร่อยพี่น้อง ผู้ใดหิวข้าวก็มากินน้ำพี่น้ำน้องน้ำกันเด้อ
โอเค bye bye พี่นัน
มามามา bye bye
bye bye
วันนะ
เจ้าที่เรียกตัวนั้น